ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะ มาให้ทุกคนดูเรือที่ผมสร้างเองนะครับ แล้วผมก็จะสร้างเรือ เรื่อยๆนี่เลยครับเรือแรก พอดีมีด้วยอัปเดตผมก็เลยตื่นเต้นตอนแรก นี่ เรือลำที่สองอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เอ อุบาทหน่อยนะครับ เรือลำที่สามเหมือนกันเดิมครับอุบาท ผมไม่แน่ใจนะเท่าไหร่มันจะดีไหม เรือลำที่สี่ครับ มันมีชั้นชั้นนี้ด้วยนะครับผมไป เรียนแบบจากเรือโจรสลัดในใต้น้ำนะครับ นี่ผมทำแบบนี้เลยอันนี้ผมเปิดล็อกมา นี่ อันนี้แผ่นวงจร วงจรนั่นแหละ วงจรไฟฟ้า วงจร ไฟฟ้าผมก็เลยเอามาใช้ เรือลำที่ห้าผมก็จะ สร้างนะครับแต่ ที่แท้จริงอะเรือลำที่หนึ่งจริงๆนั้น มันไม่ใช่แบบนี้ครับนะครับแบบนี้นะ แบบนี้ต่างหาก นี่ ฮึบฮึบฮึบ จิ้วจิ้ว เหมือนนิ้วกลางนะครับ เหมือนนิ้วกลาง นี่แบบนี้ ฮึบ ปิ้ว ปิ้วแล้วก็ นี่ครับ เรือแบบแรก สำหรับที่ผม คิดว่าคิดว่ามันเล็กสุดก็คงน่าจะแบบนี้แหละ ในตามในตาม จินตนาการผมนี่ เรือลำแรกที่ อันแรกก็จะแบบนี้นะครับ นี่ผม ผมเพิ่มสังให้นี่ นี่มันจะแบบนี้นะครับ เล็กอยู่แล้ว เรือลำที่สอง สามสี่ ห้าเรือลำนี้เป็นห้าเหมือนเดิมเลย ทีนี้เป็นห้านะครับถ้าเกิดเพิ่มลำนั้น ไป เรือลำที่พอก็จะ ประมาณนี้นะฮะ ทุยไม่ใช่อันนี้ของคนอื่นนะครับ มันเป็นไงบ้างครับ ของคนอื่นของผมก็จะแซมเองนะแบบเนี้ยเป็นไม้อันเนี้ยไม้เหมือนกันแต่ <laughs> เอาอะไรมาไม่รู้อะ <laughs> ขนาดว่าเพิ่งเมื่อ อันนี้เพื่อนอันนี้เพื่อนผมสร้างนะครับ เดี๋ยวผมรวมไปด้วยนี่ อันนี้เป็นกระจกหอยที่ทางการมินิเวิลด์เขาอัปเดตมาผมก็ตื่นเต้นแหละสุย อันนี้เหมือนของผมแหละเขาเพื่อนผมบอกว่า ขอลอกลอกจากเรือผมได้ไหมผมก็ตอบไปว่าได้ตามใจ นั่นแหละเพื่อนผมก็เลยเอาแบบนี้ไปเลย แต่เรือผมไม่ได้มีรั้วแบบนี้นะ เรือผมแบบนี้นี่ <laughs> ผมสร้างอันนี้คือเรือแพของเพื่อนผมเดิม อันนี้เรือแพของเพื่อนผม นี่เฮ้ยนี่ ทำอะไรเพื่อนทำอะไรเรือแพของเพื่อนผมไม่ได้ นี่เรือลำที่หกผมไม่แน่ใจสร้างตรงไหน ตรงนี้นะครับ จะใหญ่ขึ้นหน่อย อะไรอ่ะทุกคนอะไร โอ้ บัก อืม อืม ทีนี้ผมก็จะทำคล้ายๆเรือไทย ธานี ผมขอสร้างเรือเล็กๆนะ แบบใหญ่ผมสร้างไม่ไหวแล้ว นั่นน่ะดูลำนั้นเนี่ยแม่ง ใหญ่ชิบเป่งเลยอะ <laughs> อืมผมไม่แน่ใจอะว่าจะสร้างยังไงเรือ เล็กๆผมก็เลยเอาแบบนั้นไปก่อน ดู เรือลำนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ เอ่อ อันนี้ ก็ถูกแล้วนี่หว่า เออ อืม เรือผมแคบจังวะ <laughs> ลืมเลย สิ่งที่ห้ามขาดก็คือนี่เลยครับ หลังคาเรือ ไม่รู้นะว่ามันจะออกเป็นรูปอะไร มันจะเป็นยังไงฮะ เฮ้เรือ <laughs> เรือว่าปีศาจ ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ <laughs> ผม ก็จะเอากิ่งไม้มาวางไว้ตรงนี้ด้วยนะ เออ ไม่ไม่ไม่ตรงนี้แหละ ใช่ มีแบบนี้แล้ว ครับ แบบนี้เลย มันมีเรือปีศาจเลยฮะ เอาออกดีกว่า แบบนี้นะ คุ้มเลย แฮ่ อืมสวยมากนะฮะ ผมก็จะมาถ่ายคลิปแค่นี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย